นิกินะคะเพื่อนรักของลิซ่าค่ะเธอรับคำท้าแฟนๆนะคะแบบว่าเอ๊ะภาพไหนนะในวันนั้นค่ะที่ถ่ายเอาไว้แล้วเนี่ยแต่ไม่ได้เอามาลงให้ดูนะคะซึ่งคุณนิกิค่ะเธอก็มีการนำภาพนะคะในวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะที่เป็นภาพ unseen ค่ะที่ถ่ายคู่กันกับน้องลิซ่านะคะเอามาอัปเดตให้กับแฟนๆค่ะได้ดูกันนะคะซึ่งจริงๆก็มีหลายภาพนะคะที่เธอเอามาอัพลงในสตอรี่ค่ะแต่ก็ไม่รู้ทำไมนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็ลบภาพภาพนี้ออกไปนะคะจาก ไอ จี Story ของเธอนั่นแหละค่ะแต่ก็นั่นแหละค่ะมันก็ไม่ทันแล้วนะคะบลิงก็ตาไวค่ะแคปเอาไว้ได้ทันนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ความลับอะไรนะเพราะว่าในวันนั้นนะคะทุกคนค่ะต่างก็ทราบดีนะคะว่าน้องลิซ่าก็บินไปที่ แอล เอ เนอะแล้วก็มีการแวะไปให้กำลังใจเธอนะคะที่ด้านหลังเวทีค่ะที่คุณนิกิเธอไปขึ้นเวทีนะคะในงานโชว์ของ Head in the Cloud ค่ะก็ดูจากชุดที่เธอใส่นะคะนี่ต้องบอกว่าตรงกันเป๊ะเลยนะกับตอนที่เธอขึ้นบนเวทีนั่นเองนะคะเรียกว่ารูปนี้ค่ะลิซ่าเธอก็สวยทะลุแมสนะคะแหมแบบนี้แล้วจะเก็บเอาไว้ดูกันสองคนได้ยังไงอะเนาะส่วนทางด้านสื่อหนังสือพิมพ์นะคะรายวันอย่าง The Straits Times ของสิงคโปร์ค่ะที่มียอดขายนะคะกว่าวันละ สี่แสน ฉบับค่ะก็ยังอวยเรื่องใบหน้าของน้องลิซ่าอยู่เลยนะคะว่าเป็นใบหน้าค่ะที่มีอัตราส่วนทองคำนะคะที่มีเสน่ห์ความงามที่ดึงดูดใจผู้คนนั่นเองค่ะรวมไปถึงนะคะไปทะกลค่ะที่ปีนี้ค่ะก็ได้รางวัลนะคะเป็นหนุ่มหน้าหล่อจาก จี ซี Keller เช่นเดียวกันกับน้องลิซ่าค่ะเขาก็มาวัดสมมาตรของใบหน้านะคะแล้วก็บอกว่า perfect ค่ะเรียกว่าสื่อค่ะก็เห็นด้วยนะกับการประกาศผลผู้หญิงหน้าสวยผู้ชายใบหน้าหล่อนะคะในครั้งนี้นั่นเองนะคะปีนี้ค่ะเอเชียก็ยืนหนึ่งนะคะกวาดเรียบไปทั้งสองรางวัลเลยค่ะก็เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะแอดก็เลยเอามาอัปเดตมาฝากละกันค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า